โอ้ ของเล่นมากมายเลยทุกคน นอนเรียงรายหลากหลายชนิดกันเลย นี่ เจ้าตัวนี้ทุกคนรู้ใช่ไหมว่ามันคือเจ้าไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์ โอ้ยมีน้ำอยู่ข้างหลังด้วยทุกคน เพื่อนๆน่ารักมากไหม นี่นี่นี่ เท้าเขาเป็นแบบนี้เลย อ่ะเดินโชว์หน่อย โอ้ เดินบนหญ้าไม่ไหวนะคะ
อ๋อก็เกินไป่
นี
เกิน
โอเค เอานอน ตัวต่อไปเป็นเจ้าไบซันกระทิงดุของเรานี่ ว้าว ชนก่อน ตึดึง นี่ แล้วก็ตัวต่อไปเป็นเจ้า ช้าง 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 ช้างน้อยของเรานั่นเอง อ่ะ let's go โอ้ ไม่ไหวทุกคน นี่อ่ะ แล้วก็ หุ่นยนต์แปลงร่าง ว้าว รถหุ่นยนต์ แล้วตัวถัดมาของเราเป็นเจ้า มังกรบิน มันเป็นมังกรบินหรือเป็นไดโนเสาร์บินทุกคน นี่บินมาแล้ว นี่ โอ้โห อ่ะ ปล่อยให้ เจ้ามังกร โชว์ตัวเดียวกันละกัน
ไม่เคยมีเลย
โอ้ว้าว โอเค เดี๋ยวมาดูเจ้า กัปตันอเมริกากันดีกว่า
จะกินน้ำเหรอ
นี่ โชว์สเต็ปกันไปเลย ว้าวว้าว
อืม อืม
เอโอเคทุกคน วันนี้เราลาทุกคนไปก่อนนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย